ทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่ของพี่กุ๊กกุ๊กนะคะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้ากดแล้วเราไปดูกันเลย วันนี้นะพี่กุ๊กขับรถมา เพราะว่าพี่กุ๊กกุ๊กได้ยินเสียงเหมือนรถสัญญาณตำรวจอะรถตำรวจที่มันวี่วอวี่วอวี่วออย่างเงี้ยทุกคนได้ยินไหม เฮ้ย มันเหมือนมีเหตุด่วนเหตุร้ายอะค่ะ นี่ตรงถนนเส้นนี้นะ แต่ว่าเราอะในความที่เราใส่ใจไม่ได้เผือกนะทุกคนนะ เราจะมาบินโดรนดูว่า รถตำรวจจับใครเฮ้ยหรือว่ามันเป็นรถตำรวจผี หรือว่าเป็นรถตำรวจเลือด หรือว่าเป็นอะไรที่มันหลอนๆอะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาบินโดรนกันไป ทุกคนตอนนี้โดรนเราจับภาพรถตำรวจได้แล้วนะทุกคนนะ โอ้รถตำรวจคันนี้แบบมันทำไมขับน่ากลัวมากเลยมันแบบว่า Fast and Furious มากขับรถเร็วมากเลย เดี๋ยวนะเฮ้ยทุกคนเห็นคันที่อยู่หน้ารถตำรวจไหม มันเป็นเหมือนรถอะไรอะรถสีขาวๆอะทุกคน เฮ้ยมาดูนะ เฮ้ย มันเป็นเหมือนรถขนของ หรือว่ามันเป็นรถขนของผิดกฎหมายทุกคนรถผิดสิ่งกฎหมายแน่เลย เดี๋ยวนะเราบินโดรนตาม วิทุกคนตอนนี้มันเป็นเหตุการณ์ระทึกที่แบบว่าตื่นเต้นเร้าใจมาก เป็นการที่รถตำรวจขับแข่งกับโอ้โหดูดูซูมดูรถตำรวจนะรถตำรวจขับแข่งกับรถขนของ หรือว่ามันเป็นรถขนแป้งเฮ้ยเฮ้ยเราตามไปดู เฮ้ย เฮ้ยทุกคนตอนนี้ รถคันนี้หยุดแล้วอะแต่ว่ารถตำรวจกำลังตามอยู่นะทุกคนนะอุ้ยทุกคนทุกคน ตอนนี้รถคันนี้ยังไม่หยุดนะทุกคนมาขับหนีโอ้โหตอนนี้ดีนะที่เราบินโดรนอ่ะหุยเราสามารถจับภาพเห็นได้แบบเหตุการณ์แบบ real time เลยนะทุกคนนะหุยตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดนี่รถตำรวจกำลังบอกให้หยุดทุกคนมันหยุดแล้ว ตื่นเต้นมากเลยหุยด้านหน้านี้เลยใช่ไหมหุยทุกคนตื่นเต้นมากหุยเดี๋ยวเรามาดูกันนะเปลี่ยนพิกัดมุมเราเป็นมุมข้างนะทุกคนนะเฮ้ยคนตอนนี้ตำรวจกำลังเปิดรถออกมาแล้วทุกคนรถตำรวจคือรถที่มีสัญญาณวี่วอวี่วอด้านหลังนะคะแล้วก็เฮ้ยตำรวจกำลังถือปออื้อนอ เฮ้ย ทุกคน ตอนนี้เป็นเหตุภาพเหตุการณ์คุณตำรวจกำลังจะจับผู้ร้ายทุกคนมันกำลังเดินออกรถมาแล้ว ผู้ร้ายใส่เสื้อลายขวางนะทุกคนมันยกกำลังยกมือยกจักรแร้ออกมาอย่างนี้โย่อย่างนี้เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยคุณตำรวจเฮ้ยแล้วมันเขาเป็นใครอ่ะเขาเป็นผู้ร้ายเลยหรือว่ามันเป็นฆาตกรโรคจิตอะทุกคน เฮ้ยไม่แน่นะไอคนที่ตำรวจจับอาจจะเป็นคนร้ายฆาตกรโรคจิตหรือว่าเป็นพวก โจรโรคจิตขโมยกางเกงใน อาจจะไม่ใช่พวกขายแป้งก็ได้หรือว่าเป็นผู้ที่ขับรถเร็วเกินอัตรากฎหมายกำหนดวิอย่างนี้ไม่ได้นะเราต้องห้ามขับรถเร็วเด็ดขาดโอเคมาดูกันต่อ เฮ้ยทุกคนตอนนี้ตำรวจกำลังเอากุญแจใส่แขน ทุกคนภาพนี้มันเป็นภาพกลางคืนนะมันจะมืดๆนิดนึงนะเพราะโดรนเราสามารถจับภาพแบบได้แบบไม่สว่างมากนะทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้ตื่นเต้นมากมันเป็นการที่แบบว่าคุณตำรวจกำลังจับผู้ร้ายนะทุกคนนะวิตอนนี้เราเชียร์ตำรวจแบบสู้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 มากเฮ้ยทุกคนดูหน้าคนร้าย ลองซูมมาดู โอ้ยคนร้ายหันหลบแล้ว ให้ทุกคนทุกคนตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาจะเปิดดูของว่าข้างในรถมีของอะไรบ้างเฮ้ยเรากลัวไม่กล้าดูเลยทุกคนเฮ้ยตื่นเต้นมากเลยอะในรถคงไม่มีแบบอะไรน่ากลัวผีๆหรอกนะเฮ้ยหรือว่ามีเลือดโอ้เฮ้ยมาดูกันต่อเดี๋ยวนะ เฮ้ยตอนนี้มันจับคนร้ายไปแล้วบอกว่าคุณทำผิดกฎหมายนะอย่างนี้คุณต้องจับเฮ้ยจับคนร้ายเข้ารถตำรวจไปแล้วเย้คุณตำรวจชนะจับผู้ร้ายสำเร็จโอ้ยทุกคนแสดงว่าตำรวจจับผู้ร้ายสำเร็จโอ้ยอย่างนี้เราก็กลับบ้านมาสบายใจแล้วในหมู่บ้านเราไร้ผู้ร้ายแล้วเย้